พี่เอาเอื่อยมาทางพี่ ว่า ซิงเอาหัวเจ้าไปสุก เข้าประตูน่ะ สุกหัวเจ้าเข้าประตู
นั่น
ตีมือมันตี
เออเอื้อยบ่จะบ่นะ
อืม
เออ
เป็นว่าจ้า แต่กินกันในในกินได้กันทั้งเช้าจ้ะ
โอ้ น้องจ้อยก็กินยาเลยโอ้แม่จอนน่ะยาพิษใช่บ่บ่นี่
เป็นน้ำโตนั่นจอยว่าโตใส่หมวกนั่น
<laughs> น้องจ้อยให้แม่จอนใส่หมกบวบบ่
ด้วย
นั่นโทษไผบัดนี้โทษตัวเองบัดนี้
โอ้โชว์ตัวเองว่ะเป็นผู้หญิงว่ะโอ้คอยเลยเป็นผู้หญิงโอ้ย
อืม
รสชาติ
เพิ่นหัวบ่บัดนี้
ปวดหัวแล้ว
เออ มาเฮ็ดคือคักคือแน่แท้ติ
นี่คือให้ขึ้นหน้าแน่ดี
อ่า ผู้ชายก็เฮ็ดเสียงผู้หญิงก็เป็นบัดนี้เนาะ
เลย
ชาวเครียดเพิ่นน่ะบ่ อ้าควันมาเลยแม่จอนนี่ปุ๊
โดยมีผมมา
ควันมา สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สว่างใจอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พบๆกับสว่างตอนนี้เนาะก็มาหาแม่จอนเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้มาหาเพิ่นสองมื้อแล้วเนาะ พาโทแม่เฒ่าได้ถ้วยจังเด้
กูเรือกู
สบายดีเด้อแม่จอนกับน้องบิว
ไปดี
เมียคือ ดมยาดมปืดๆอยู่
ไข่
อ่านกินได้บ่ยานะ ไปบ่โรงเรียนซุมื้อนี่
ไปอยู่
บ่บ่ได้ขึ้นไปลิ้นงาของงาขามบ่เห็นว่าเวลาหำเวลาเฮียนในไปขึ้นต้นไม้
แต่กบนี่ก็ขึ้นมาเบิ่งว่า
เขาห้องอยู่ติ
ป่า
อ่า
บ่มีได้ได้ชื่อเข้ากันกับเขา
ชื่อแต่เขาบ่เห็นที่โตเฮ็ดเอาหวานนี่
ไม่ตู้เพิ่นจ้าเพิ่นเอาไปสั่งเนาะเพิ่นเอาไปสั่งมาให้ลูกสาวเพิ่นกินนี่ <laughs>
โตบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง
จักว่ามีครบว่าบ่มีครบ
เพิ่นเอากบมาให้แม่นี่ป้าบ่
แม่แม่มาต้มน่ะ
มาแต่ใช้แม่จอน
แล้วก็ฆ่าแล้วนะไก่แม่ไผ่แม่
หาก็ มาแต่เอื้อยมาแต่กอก
เออมาพาเอื้อยไป
คน โดยวรชาตินอก
ไปต่อยาบ่หรือว่าไปกวด
ไปกวด
ป่า
พยาธิเพิ่นขึ้นอีก
ก็คนแล้วเพิ่นเปลี่ยนจาใหม่
โอ้ยากาวางหันคือว่าถืออยู่บัดนี้กินไปกินมาได้บ่ถือบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนจาใหม่อีกเพิ่น
ให้เปลี่ยนยาใหม่ให้
นำนำมาคืนมาน่ะไข่
อื
เพิ่นเปลี่ยนจาใหม่
ม จักซี่เด้เนาะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดได้พยาธิพะเยา
มาแต่หึงแล้วบ่
ก็บ่เฮิงปานใดก็ ประมาณสิบนาทีนี่แหละมานั่งริดน้ำช่างแก้วหันทำพุ่มขามหันทะ
โดย
คิดว่าสิเมื่อแล้วอ่ะพอดีเห็น แต่ยางเพื่อไวเพื่อไวมา
<laughs> นั่งหลับนี่เด้
ขี่รถยังไปนะ
ขี่รถฮุนได
อืม จ้างจ้างไปต่างหากบ่หรือว่ารถโดยสารบ่
ก็จ้าง ขี่รถใส่น้ำมันใส่เพิ่น
อืมแล้วคนในบ้านนี่
โดย
อ่า
ไอ้เวียคุณมาแต่เช้าบ่
น่าสิมาแต่เช้าพุ่นนะข่อยมาก็เห็นเพิ่นแล้ว
เอามานี่เอาโทรไปหาเพิ่นมาบ่ผัวโอ้ยชากูกูกูบ่คามมาได้ผัว
จะโทรไปหาเพิ่น
โดย
เพิ่นว่าว่าถ่ายอยู่หุบก้มมะขามนี่
เวลากูบ่คามมาได้ผัว
เอ่อ
ลังพูนนาหากำลังฝนจิตตกจิบจิบไปเฮ้ยไปฝนกะ
ทางแกกอกพู
โดย
ฝนดีคือกันบ่ทางพุ่นก็ได้ คือกันกับทางเฮาบ่
<laughs>
ทางพุ่นคือว่าน้ำท่วมในปีแต่เก่าบ่ได้เห็นบ่น้ำท่วม
โดย ก็ ก็ไปสวมบันได
ไม่ว่าใกล้ซุย แต่เก่านี่ป้าต้องทางเพิ่นน้ำท่วมเพื่อนท่วมซ่านนะ ไปกวดเพิ่นว่าหยังแน่นะแม่จอนพญาเดือย
ก็น้ำไม่หูของไปข่าวหาชาพี่นอก
อืมไปถามเพิ่นติ
โดย
ไปน้ำกันจะคน
ก็ห้าคน
อ่า ไปหลายคนเพื่อว่าเราไปล้มเป็นหยังช่วยกันบ่
โดย จบขึ้นมาแต่
ไปเตะกับผัวแล้วก็บ่ได้ได้เนาะ
จบขึ้นมาแต่จากรถ
อืม
ลง รถแน่จบขึ้น
อืม
เออตั้งไฟกินอย่างเดียวบ้านนี้
จัก
เออตั้งไฟกินอย่างเด้ผู้ว่าเขา
ต้มกบบ่
เออเติมกบ
ต้มกบแจ่วบ่ <laughs> แล้วระบ่อนสร้างแก้วบนปลูกกะโลเฮือนนะ
แล้วแล้ว
อืมยังไม่ได้เข้าไปซอกเบิ่งได้นี่ ฝนตกเมื่อวานนี่ก็ว่าสิมาดินน้ำอยู่
ยังแต่ห้องน้ำมันแหละ
ตั้งแต่ห้องน้ำบ่น้องบิว เป็นจังไดบัดนี้ เพิ่นสิปูให้อยู่บ่จ้ะ
โอ้ดีเลย
คันเพิ่นบ่ปูเจ้าก็ปูเอง
กูแบบ
บ้ามื้อนั้นก็คือนางเบิ่งอยู่หมดมื้อสิว่าบ่เป็น เพิ่นบ่ปูให้เจ้าก็แม่แน่ปู เนาะ
ชื่อคุณผู้ชื่อใจรับชอบให้ลูกเพิ่น
ไปช่างแก้วบ่
โดย
กินหยังจังเจ็บท้องเจ็บใจ
กินกินแกงกบไหมจ๊ะ
<laughs> แม่โจ แม่โจเอาหยังใส่แต่ยาพิษบ่จักอันนี้
บ่ได้ใส่แล้วแกงกบจะบวบซื่อๆผมจ้อยโอ้กูมักแหละว่ะมัก
จะชมลายบ่
บ่ไปใส่ส้มนะ มันจะแกงแค่
ช่างแก้วเพิ่นไปซื้อยามาให้น้องชายหล่าพี่น้องเอ้ย
แกงแค่ข้าวแกงแค่ผักอีตู่เอาจากเดียวนะใส่เบื่อเขาเบื่อหน่อยนึง
กินแต่คืนนี่บ่คือตอนเช้าบ่
กินแต่คืนนี่แหละ
อืม
เขาบดชุกบดเลยนะข้าวแกงนะ
อืม แกงกบให้อันน่ะลูกชายกินบัดเจ็บท้องซะ
แต่เอากินเมื่อคืนก็ยังเจ็บท้อง
ไปกินแกงกบหรือเจ็บเบิดคู่คนบ่หรือว่า
เลย
เขากินเนื้อบ่เจ็บ
เออเจ้าบ่ได้เจ็บ เก่งลีเจ้าภูมิต้านทานเจ้า ดีเนาะ
แต่หากินยังเจ็บท้องนะ
เจ้าก็เจ็บคือกันบ่
เลย
เออเจ็บท้องบัดไปอันว่าหาหมอนี่ทอบ่เจ็บอยู่นำกลางทางเนาะ
เลย
<laughs> สร้างว่าแต่แกงกบใส่หมกบวบเจ็บท้องเสียแซวบัดนี้
ได้ใส่บวบไปซื้อเฮา ใส่กระเบือหน่อยหนึ่งเอาไปใส่ลาย
อืม อืม
แล้วก็ฟักตู้ แกงใส่
อืม
แซ่บป่ะเด้
แซ่บดิ
หน่อยบุต้อยว่าแกงแถวบวบนั่นแม่เอ้ยกูว่าเอาแถวบวบแกงแถวบวบ
อ่า
คือเต็มหม้อเฮ้ยบ่มีบ่มีตอดกบ
<laughs> หมากบวบมันที่ปลูกเองนั่นบ่
เนย
อืมผักบวบเพิ่นบ่ได้ซื้ออะไรเล็กดอกเพิ่นปลูกเองเพิ่นก็ใส่เต็มหม้อด้วยแล้ว
โอ้ปลูกเองแต่ก็เต็มหม้อว่ะไม่ว่ะ
อืม ทำสิกินติ
ฮะ
ทำสิกินบ่
เลยสั่งกี่กิน
อืม กินแล้วก็ถ่ายสะดวกซะแล้ว อืม กินแล้วบ่ยาเจ้ากะ
มากินแต่เช้าฟู
อืมกินยาลูกชายมาให้นั่นบ่
โดย
คือบ่เบิดแล้วจังบ่ให้น้องชายหลากินน้ำ
เอาแม่ให้เบิดเบิดแล้วเบิดแม่ใจท้องฮะ
ยัง
ใจท้องเบิดแหละ
โอ้
<laughs>
ล่ะท้องเม็ดนะบักจ้อย
สี่มิตร
อืม
ห้าเม็ด
โลดหกมิตรโลดจ้าหลังกระมุนข้อมูลหกเทบอกหกมิตร
เอ อ
ที่ป่านี่มันกินเท่าไหร่
ว่าตี้
แต่กินกันในแต่กินได้กันในเช้าจ้ะ
พูด น้องจ้อยก็กินยาแหละโอ้แม่จอนว่ายาพิษใช่บ่บ่นี่
เป็นน้ำโตนะจอยไอ้ว่าโตใส่หมวกนั่น
<laughs> น้องจ้อยให้แม่จอนใส่หมกบวบบ่
ด้วย
นั่นโทษไผบัดนี้โทษตัวเองบัดนี้
โอ้โชว์ตัวเองว่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม
<laughs> พากันกินยาแซ่บๆบัดนี้
เลย
อืม เอาเพิ่นถมเลยเนาะแม่จอดนี่เนาะเพิ่นเช่าเฮ็ดได้บ่หัวนะ
ให้โมโหอ่ะ
เออสงสัยเพิ่นสิเช่าเฮ็ดเนาะจ้ะ
เลย
อืม
มาแต่บ้าน
อย่างลูกชาย เพิ่นว่าจังไรเพิ่นมาหานะ
นี่ว่าอันใดเพิ่นที่ที่ที่เป็นเป็นมันยิ่งเคยเว้ากะ
เพิ่นเว้านะ
อือแต่ว่าเพิ่น แต่ว่าเมียเพิ่นบ่แม่นเพิ่นเองเฮ็ดเป็นบ่มันยิงโอ้ย
อ่า เออเพิ่นแกล้งเจ้า
มันเนาะ มัน จักหายเพิ่นได้เป็นล้างใหญ่
เพิ่นว่าเจ้าเพิ่นว่าว่านี่เจ้าหันหลังใส่
มันล้างใหญ่แล้ว
เออเพิ่นว่า
โอ้ยบ่บ่บ่เวียงเว้าโอ้ยเป็นผู้หญิงว่ะโอ้ข่อยแหละเป็นผู้หญิงโอ้ย
อืม
รสชาติ
เพิ่นหัวบ่บ่ได้
ปวดหัวแล้ว
เออ มาเฮ็ดคือคักคือแน่แท้ติ
นี่คือให้ขึ้นหน้าแน่ดี
อ่า ผู้ชายก็เฮ็ดเสียงผู้หญิงก็เป็นบัดนี้เนาะ
เลย
เช้าเครียดเพิ่นน่ะบ่ อ้าควันมาเลยไม่จอนนี่ปุ๊
โดยมีผมมา
ควันมา เพิ่นก็มาแต่หาหมออยากกินข้าวเนาะ
โดย
คือว่าได้พาคนป่วยไปปัดบ่ได้แวะ กินข้าวเลยเนาะแม่จ้ะ มากินอยู่เฮือน คลินิกบ่คือว่าหกหมอใหญ่อยู่พุ
มันก็
ได้จังว่าใหญ่บ่หกหมอเพิ่น
ไง
อ่า
คนหลายหลายไปเช้าเนี่ยนี่ขี้กันเข้า
โอ้ขนาดไปแต่เช้าแล้วเนาะ
เลย
พวกหมอนี่อยู่ไสก็มีคนเจ็บคนป่วยหลายขนาดเนาะเฮาอยู่จังซี่นี่คือสิว่าบ่มีคนบัดไปแล้วบัดมี คนเป็นโรคแบบนั้นแบบนี้มีสารพัด บางคนก็ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ก็มีพยาธิพะเยาติดโตเลย แกะดูแลเจ้าอยากก็ได้ ตื่นทางเข้ามาแน่ อ่านอันทางเข้ามาเวะเข้ามานี่
สลายบ่ได้มาบ่เพิ่น
บ่เพิ่นไปเลือกปลาเฮ็ดปลาเด็กฝนตกแห้ง
ได้ปลาหลายบ่
ได้อยู่ปลาซิว เลือกขี้เหงื่อ
บ่ได้ปลาหลายห้วยให้เพิ่นมากินก็ปลา
อือหือมีแต่ปลาซิวเด้ มันบ่ได้ปลากลม
เดี๋ยวไปชี้ใหญ่ๆได้หมุกเนาะ
อืม แม่เด็ดออกมาแล้วบัดนี้ใครแน่เนาะ โพดว่าน่ะน้ำมันว่าน้ำคันกัดโอ้เปื่อยไปเลย
ว่าใครเนี่ยเฮาสองตีนเนาะ
กัดจะบ่เจ้ากะ
มันกัดก่อนเฮาก็ใครเนี่ย
เขาเอาอันว่าผักอีตูลนไฟแล้วก็มาบีบใส่ไข่แน่น่ะ ครับ ยังเจ็บอยู่ ตีน เข็บบ่เลย
ใช้ใช้จะนวดนั่น
ก็ยันเสบตื่มมันเป็นบาดแห่งใส่ยานวด
ใช้จะนวดนะใส่เช้าได้เช้าถึงเช้า
บ่ บาดมันแห้งเอาแนวเสบใส่ยันว่าแห้งอันว่าเจ็บตื่ม
เอา ถ้าจะนวด ตัวเฮาดมนั่นใส่จะนวดนั่นเช้าเช้าก็ยังเช้าเลย
อืมมันดูดพิษออกป่ะ
อืมจะใส่มันโลด
อืมอืม
ใส่น้อยหนึ่ง
อืม เอาหน้ามันบ่ อ่ะ
เออเอาหน้ามา
เออ
จะจะนวดหัวทานั่นทากระตูล่ะ
อืมคิดว่า
อืมมาใส่น้อยหนึ่งก็ยังเช้า เช้าไปได้สองเบื้องนี่
อืมอืม
ตีนเฮาเช้าไปได้นี่ได้ไปไปมียังได้
อืม อืมเรียกบ่เราอยู่
อืมเช้าไปเล่นตีนเฮา
อ่า
เจ้าเจ้าใช้ใส่ใส่เบื้องนั่นไปเตีน
เมื่อก่อนสิใส่เบิ่ง ขี้ข้านฮอดจะลงแต่นว่าเฮือนพุ่นเลย น้ำคัน หลาย
มาได้แต่ใช้โลดเอามาคืนมาแล้วมัน มันเช้า
อ่า เด็ดหนึ่งกว่าจังหามือนี่เนาะ
เลย
อยากให้มันเด็ดอยู่บ่เจ้ากะ
โดยทำมันแดดเนี่ย
เออไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะมันเด็ดเนาะ
โดย
ไม่รู้จักวิชา คือว่าได้ดูฝนเลย
อืม
สร้างเพิ่นสิได้เฮ็ดอยู่บ่เฮือนมื้อนี้ เพิ่นเจ็บท้อง น้องจ้อยก็เจ็บน้องอันนาสาระก็เจ็บ
ก็ลาแล้วบ่มีจ้าบ่มีจ้าเขาจะเช่นอื้อหาเลาะเบิดเลย มีมีแต่หมากเจ้าอะไรอืม
ไปแต่เช้าได้กินอยู่บ่ข้าวเช้าเช้านี่
ข้อยกินแล้ว
อืมมันว่าเฝ้าไปแหละ บ่ได้กินข้าวกินน้ำ หมอแกงกอกหลายคนว่า ดีอยู่เลยมีโจรนี่
โดย
ไทไทบ้านไปค่ะว่า ยาเพิ่นก็ดีอยู่แล้วก็ ถือน้ำอีกบ่แพงคือแถวเซโน
เนี่ย มือไปแล้วผม
เหมือนมาอีกเลย
โดย
ฝนเนาะฝนฝนพี่น้องเอ้ย เข้ากับพอดีออกหับฝนเนาะ สิเป็นอันว่าเน่าไปแล้ว
โดย อืมกินไหม
เอากินแล้วแล้วค่อยแหบค่อยปาดคอกินบ่ได้
<laughs>
หน้าคือว่าเกลี้ยงขาวเขาแต่ละมื้อแท้ซุมื้อนี่บ่ใช้ครีมมันเก่านั่นบ่
เลย
เออ เกลี้ยงขาวเชาะ
เอาเอาน่ะหึงค่าทีหนึ่ง
หึงทาเทื่อนึง
เลย
คือบ่ทาคู่มื้อย้านมันเบิดบ่
<laughs>
ย้านมันแห้งโพดติ
มันแห้งโพดนี่มันแห้ง
อืม เบิดจักชุดแล้วนี่
เอากระเปิดสาม
สามชุด
เลย
อ่า หน้าเกลี้ยงไปลอยอยู่
ตัวนี้มันมันไม่เปิดเปิดเดี๋ยวมีเงินซื้อแล้วบาทนี่
เออมีเงินซื้อก็
อืมประจัดประจัดช้า
เออ ขี้งอว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวนี่เด้เพิ่นตากแดดหน้าเพิ่นสิดำเนาะคุมดีๆเด้อ
เลย
ใส่แพรใส่หมวกก็คักปะนี่ หน้าขาวแล้วบัด ตากแดดเกี่ยวข้าวอะ
ไปแทก ชงมันตั้งชงน่ะ พี่เอาเอื้อยมาทางพี่ ว่า ซิงเอาหัวเจ้าไปสุก เข้าประตูน่ะ
<laughs>
สุกหัวเจ้าเข้าประตู
ได้
ตีมือมันตี
เออเอื้อยบ่จะบ่นะ
อืม
เออ
กินแล้วจ้า อืม
กินในแม่ยานั่น
จ้าเวลาแม่จะคืนก็กินกว่า
มื้อนี้วันเสาร์บัดมื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อบัดได้ไปเฮียนแน่หัน
กินแม่จ้านะลูก
บ่ได้ฟังภาพบ่ได้ฟังไผเขาให้
จากว่าเช้าเช้าแล้วว่าว่าบ่เช้าก็เป็นได้บ่อยากไปโรงเรียนน่ะ
ภายใน
เออพอพอดีจ้ะมื้อนี้ก็วันเสาร์
เขาว่าพี่เอาเอ้ยจะมาเทความดันพี่
อีก สองมื้อก็
เจ้าเขางองอะไรนั่น
หาย
ใช่สุกหัวจังเขา
มันเข้า
ไหวเอามือของเห็ดแตกดิ
<laughs> เออถือฝ่ามือเอื้อยบ่นะ
กินดิแม่
เออ
อืม
กินผู้เดียว
เออมันกินไม่ได้มันไข่
แค่นี้แล้ว
อืมบ่เป็นหยังดอกอันนี้มันบ่ได้หวาน
แรกมา งานไปตื่น สองร้อย จะมันเอามาเท มันก็มี แทกอีบัตรที่ชามก็มีอ่ะ
เอา
แม่ลง
อืม
คนหลายที่สุกกันเข้าบ่
หลาย
อ่า
นี่มันเข้า แม่พี่อันของเขา
<laughs> ให้พี่อ้ายนั่งเฝ้า
อืมคือจ๋า
ออกมานั่งข้างนอกบัดนี้
เลย
อ่า แม่นตึกฝ่ามือเอื้อยแต่ออกมาไว้ปัญญังบ่
คือจ๋า
<laughs> คือว่าสุกสุกเอื้อยเข้าเอื้อยว่าบ่บ่เฝ้าเข้าเห็นบ่ <laughs> คักนาไม่จอนี่พี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างกับแม่จอนกายสีจอขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างเด้อเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อแม่จอนเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีน้องบิวเช้าไว้เด้ออย่าลืมกินยาได้ <laughs>